อ๋อครับอาจารย์ไปนั่งส้มในโคนต้นครับ แสดงก็ต้องเจออะไรเขายังไม่เห็ดก็ ไม่รู้ครับมันครับอาจารย์ไม่เห็ดก็ต้องเจอตัวอะไรเขาแล้วครับ หรือเจอบะเขียบน้อยครับ อย่างนี้ตาตาปอบเอาไปทำลาบครับ นี่ครับ อืมแสดงว่าเจอบะเขียดน้อยครับ จะเอาไปทำลาบ บะเขียดน้อยครับ นี่ครับ อาจารย์ใส่กระเป๋าแล้วครับเอาบะเขียดใส่เป๋าครับ ฟ้าปอกแล้วครับ เอาละครับ มาพบกันกับ นี่ครับโอ้โหคมไม่คมไม่รู้ เสื้อผ้าขาดครับ อืม สาวๆเซอร์นะครับจะมาเดินแถวนี้ไม่ได้อายุน้อยอายุเยอะ เผื่อเสื้อผงเสื้อผ้าขาดหมดครับ เจอพลังผักบุ้งเข้าไว้ครับ นี่ครับอาจารย์สู้ไม่ถอยเลยครับพลังผักบุ้ง ครับท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่นะครับอ่า รับชมอยู่นะครับผ่านช่องกบมะพร้าวกบเคโระมะพร้าวใหญ่นะครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับ ผ่านช่องกบเคโระมะพร้าวใหญ่นะครับ นี่ครับอาจารย์เราก็เลื้อยขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะไปถ่ายทำให้ดูได้มันสูงจัดครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็เลื้อยขึ้นไปแล้วนะครับ สูงมากครับ เอาละครับถึงยอดแล้วครับท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่นะครับ เราก็ซูมให้ดูหน่อยครับว่าอาจารย์อยู่ตรงช่วงไหน ลูกหล่นลงมาแล้วครับตุ๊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 บ นี่ครับลูกหล่นมาแล้วครับตุ๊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 บลูกนี่กลิ้งกันให้ดับดับดับหมดแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โหเกลื่อนต้นเลย นี่ครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ อาจารย์นครยมใหญ่ครับพลังผักบุ้งครับวันนี้ บุ้งไฟแดง เอาละครับกรึบกรึบเลยครับ นั่นขาดออกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหกระจายครับเดี๋ยวเราไปตามผลงาน ท่านผู้ชมครับ ยังไม่หมดครับดังแก๊กๆหรือหมดแล้วก็ไม่รู้ครับ อืมครับแก๊กแก๊กครับอืม นี่ครับ อะไรอะไรอะ ลงมาแล้วครับท่านผู้ชม อือหือ อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นไส้ขนมได้สี่อันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ลงมานี่เลยนะครับ โอ้โหนี่เกลื่อนต้นเลยครับลูกเขาสวยครับ สวยงามสวยงาม นี่ครับ อาจารย์เราก็เลื้อยลงมาแล้วนะครับอ้าว นี่ครับ อืม สวัสดีครับ ยามเช้าเช้า อากาศเย็นๆลมพัดตกๆนะครับอากาศเย็นๆนะครับท่านผู้ชม อ่าสวัสดีครับ